ถ้าสมมุติว่าหนอนตัวหนึ่งเปื้อนไปด้วยอุจจาระทั้งตัวคลานเข้ามาหาเรา เราจะรู้สึกอย่างไร เราคงจะวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดอะไรหมด เราก็ต้องคิดต่อไปว่า ถ้าเรานี้มีลักษณะเหมือนหนอนตัวนั้น จะเข้าไปหาพระพุทธเจ้า จะไปทำการบูชาแก่พระพุทธเจ้าแล้ว มันเป็นการสมควรหรือไม่ เราควรจะทำอย่างไรดี ในฐานะที่เป็นพุทธบริษัท ควรศึกษาธรรมะ เราทั้งหลายที่หวังจะได้สิ่งที่ดีที่สุดจากพระพุทธเจ้า ก็ควรจะนึกถึงเรื่องนี้กันให้มาก เพื่อจะเกิดความไม่ประมาท แล้วพยายามทำไปจนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระธรรม จนได้รับสิ่งที่เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมในข้อแรก ซึ่งทำให้เป็นบุคคลที่เข้าถึงกระแสของธรรม หรือกระแสของพระนิพพานแล้ว มีพระพุทธเจ้านั่นเองเป็นนายประกัน ค้ำประกันว่าคนนี้จะไม่มีอันถอยกลับเป็นธรรมดา มีแต่จะก้าวไปข้างหน้า จนดับทุกข์ได้สิ้นเชิงในอันดับที่เป็นพระอรหันต์ ถ้าเรานึกถึงเรื่องนี้กันให้มากด้วยความไม่ประมาท ก็คงจะมีผลเกิดขึ้น ดีหรือสูงกว่าที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้มากมายเลยทีเดียว คนโดยมากมีแต่สมัครย่ำเท้าอยู่ที่เดียว ทำอะไรซ้ำๆซากๆ ไม่มีอะไรดีขึ้น แม้จะเทียบกันกับเมื่อปีก่อน หรือปีก่อนโน้น ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่การกระทำอะไรซ้ำๆซากๆ อยู่ที่เดียว เรื่องการให้ทานก็ดี เรื่องการรักษาศีลก็ดี เรื่องการฟังธรรมก็ดี เรื่องการไหว้พระสวดมนต์ก็ดี เรื่องการเจริญกรรมฐานทางจิตทางใจก็ดี ยังเป็นเพียงพิธีรีตอง หรือทำไปอย่างในรูปแบบที่กำหนดไว้ โดยไม่ต้องใช้ความคิดนึกศึกษาสังเกตอะไรเลย นี่ก็เป็นเรื่องซ้ำซาก ไม่มีทางที่จะก้าวหน้าไปได้ แต่เมื่อพอใจหรือสบายใจกันเพียงเท่านี้แล้ว มันก็ไม่มีทางที่จะช่วยได้ แล้วก็ไม่ต้องโทษใคร ในที่สุดก็เป็นกันอยู่อย่างนี้ เรียกว่าเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร หรือเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์อย่างที่ไม่รู้สึก เหมือนกับหนอนที่เวียนว่ายอยู่ในกองอุจจาระอย่างไม่รู้สึก หรือว่าเหมือนกับนกไม่เห็นฟ้า ปลาไม่เห็นน้ำ ไส้เดือนไม่เห็นดิน คนไม่เห็นโลกชนิดนั้นอยู่ร่ำไป ทำไมไม่รู้สึกขยะแขยงกันบ้าง ไม่รู้สึกหวาดกลัวกันบ้าง ไม่พยายามขวนขวายจะยกตัวของตัวให้ขึ้นมาพ้นจากการเวียนว่ายอยู่ในลักษณะเช่นนี้บ้าง วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา ซึ่งมีความสำคัญเหมือนกับวันวิสาขบูชา มาฆบูชา เรามาคิดบัญชีเรื่องนี้กันดูบ้าง และจะได้มีโอกาสทำการบูชาพระพุทธเจ้า รวมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ในลักษณะที่เหมาะสมแก่กันและกัน ถ้าสมมุติว่าหนอนตัวหนึ่งเปื้อนไปด้วยอุจจาระทั้งตัวคลานเข้ามาหาเรา เราจะรู้สึกอย่างไร เราคงจะวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดอะไรหมด เราก็ต้องคิดต่อไปว่า ถ้าเรานี้มีลักษณะเหมือนหนอนตัวนั้น จะเข้าไปหาพระพุทธเจ้า จะไปทำการบูชาแก่พระพุทธเจ้าแล้ว มันเป็นการสมควรหรือไม่ เราควรจะทำอย่างไรดี จึงจะสมกันกับที่เราจะทำอาสาฬหบูชา อาตมาได้พิจารณาเรื่องนี้อยู่เป็นประจำ เมื่อมองเห็นความไม่ก้าวหน้าของพุทธบริษัทพวกเราแล้ว ก็มีความรู้สึกไม่สบายใจ คือมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะยินดี ไม่ใช่สิ่งที่จะปล่อยไปตามเรื่องตามราวได้ เป็นเรื่องที่เราจะต้องนึกคิดกันอย่างจริงจังให้ทันแก่เวลาและเหตุการณ์ ดังนั้นจึงได้กล่าวซ้ำๆซากๆในเรื่องนี้ คือเรื่องความไม่ก้าวหน้าในทางธรรมนี้อยู่เสมอๆ จนท่านทั้งหลายบางคนคงจะรู้สึกเบื่อระอาเต็มทีแล้วก็ได้ แต่แล้วมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้ ไม่มีทางไหนที่จะทำได้ นอกจากการรบเร้าแก่กันและตลอดไป ให้มีความไม่ประมาท ให้ระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นหน้าที่ ให้ระลึกนึกถึงภาวะที่ยังหมกจมอยู่ในกองทุกข์ และให้ช่วยกันและกันให้ก้าวไปข้างหน้า ไม่อิจฉาริษยากัน แต่เป็นเพื่อนที่ดี คือเป็นกัลยาณมิตรต่อกันและกัน ช่วยกันสร้างความก้าวหน้าขึ้นในหมู่พุทธบริษัทเรา ให้เราได้ทำอาสาฬหบูชาเป็นต้น ชนิดที่เป็นจริง หรือเป็นความจริงขึ้นมา ฉะนั้นจึงหวังว่าท่านทั้งหลายทุกคนจะได้ช่วยกันนึกช่วยกันคิดในเรื่องนี้ให้มากว่า ถ้าเราจะทำอาสาฬหบูชา เราจะต้องระลึกนึกถึงการประพฤติการปฏิบัติที่ถูกตรงตามพระพุทธประสงค์ และมีผลก้าวหน้าไปในทางที่จะเกิดดวงตาเห็นธรรมอยู่เสมอไป เข้าใจในธรรมที่ได้กล่าวไว้ เป็นคำสอนอันสูงสุดของพระพุทธองค์ ในเรื่องความที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นสิ่งที่ว่างจากตัวตนหรือของตน มีแต่การเกิดและการดับไปตามปกติของธรรมชาติ และไม่หลงไหลไปยึดถือเอาธรรมชาติที่มีการเกิดการดับนั้นว่าเป็นตัวตนหรือของตน แม้แต่ส่วนใดส่วนหนึ่ง ให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างไร และให้เป็นไปตามเรื่องของสิ่งทั้งปวง ถ้าจิตใจคือตัวเรานี้จะเข้าไปเกี่ยวข้องกันกับสิ่งเหล่านั้น ก็ให้มีวิชชา คือมีปัญญารู้ตัวอยู่ก่อน แล้วเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น เช่น เมื่อรับอารมณ์ทางตา ทางหู ทางจมูกเป็นต้นขึ้นมาแล้ว ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไร มีความไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วเราจะต้องปฏิบัติกระทำหรือจัดแจงกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร ก็จัดแจงไปตามทางที่ถูกที่ควร ถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องไปเกี่ยวข้อง ก็ไม่ไปเกี่ยวข้อง พักผ่อนนอนให้สบายดีกว่า ถ้าจำเป็นจะต้องไปเกี่ยวข้อง ก็ต้องเกี่ยวข้องด้วยความรู้ ด้วยสติปัญญาที่สูงสุด คือสติปัญญาที่เห็นว่า โลกเป็นของว่าง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นของว่าง ว่างจากตัวตนและของตน ดังที่กล่าวกันอยู่เป็นปกติทั่วไป เป็นประจำวัน โดยบทสวดต่างๆ เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้น แม้ที่สุดแต่คำว่า นิพพานังปรมังสุญญังนี้ เราก็เคยได้ยินกันมามากมายหลายสิบครั้งแล้ว และพระพุทธภาษิตต่างๆ ที่เกี่ยวกับความว่างจากตัวตนนี้ ก็กำลังแพร่หลายออกมาทุกที เราได้ยินได้ฟังมากขึ้นทุกที เราก็ควรจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้มากขึ้นบ้าง